อืมฝนตก สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีเด้อ อืมมื้อนี้บรรยากาศดีดีฝนตก ฝนตกริน ผมคือหยึงแท้บัดนี้ <laughs> ฝนตกบรรยากาศดีดี
ออกออกออกมาอีกคนแรก
ถูก
เข้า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 
แม่สลอยไป
คนออกก็ออกนั่นเลยโอ้โห
ไปเฮ็ดจั่ง หอมไปยังลูก <laughs> ให้เบิ่งนางกะหอม <laughs>
น้อยนะ
บรรยากาศครึ้ม ฝนตก ริน เอาแม่เจ้าสิไปไส เจ้าสิไปไส
เลาะอีน้ำมูนี่แหละอืม น้ำหมอน้ำชวนแหละ สบายดีพี่น้อง
ฝนตก อื้อบรรยากาศดีดีเขาเราจะคล้องให้มันตกแต่โดนๆเลย
ฝนตก
บรรยากาศดีหลาย ตกบาดนี้ฮะว่ามันอันจักจั่นแมงอีกคือสิออกเนาะ
ออกลายในบาทนี่นะ
เออ
อยู่เฮือนเห็นจักจันมันอีลายอีหลี
เดี๋ยวสเราสิพาไปย่างไปเบิ่งทางหน้าบ้าน พี่น้องจ๋า คนบางคน เอาคือนั่งเงยเข้าในนะแม่ไปนอนบ่อนเจ้าแม่หนาวบ่ เออ น้องฟ้าน่ะถ่าออกหน้าบ่ได้ออกจักเทื่อพอดีฝนตก งอกเมื่อน่ะ ฝนกะตีตั้งแต่บ่ตก ไฟดับรถระบาดสลอยนี่นะ ว้าว มาทางหน้าบ้านมัน เป็นสังกะสี ได้ยินแต่อั่นเสียงฝน อืม ดีแต่สลอยบ่ได้หดหนทางมื้อนี้ฝนตกให้ ตะกี้ว่าสิหดมื้อเช้านี่ตื่นมาพัดว่าฝนตก มันครึ้มแล้วเลยบ่ได้หด บรรยากาศดีคัก หัวหน้าว่าสิพาไปบุญมื้อนี้บุญเรือนหิน ฝนเพราะว่าตกลัด ฝนตกห่ำบุญเรือนหินแล้วไฟก็ดับ ผมก็พึ่งพึ่ง สบายดีเด้อสบายดีวัดฝนตกอืมอากาศดีดี บ้านสลอยฝนตก วันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง สาวลอยน่ะ โทรหาบ่าวแป๊บ บอกว่ามื้อนี้วันที่สิบหกสลอยบอกว่าฝันหยัง เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่ได้ฝันหยัง มาจนสิแจ้งเพราะว่าเมื่อคืนนี้อัน บ่าวเอื้อเงินเดือนเพิ่นออกเพิ่นได้เงินเดือน YouTube แล้วเพิ่นก็เลยเลี้ยงหมูกระทะ แล้วก็ซุเพิ่นก็มีอันสังสรรค์กินกันนั่นแหละสลอยก็ลงไปกินหมูกระทะแล้วก็ นอนอันนอนเฝ้าบ่าวแป๊บ บ่พามาจักเทื่อ บ่าวบ่าวแป๊บก็เลยมาส่งสลอยก็มาก่อนเพิ่นมาจนสิแจ้ง โทรหาเพิ่นว่าบ่ได้ฝันหยังเขาก็มาว่าซั่น แต่น้องฟ้าบอกว่า เพิ่นบอกว่าเลขสิออกป่า เพิ่นว่า สลอยถามว่าเลขสิออกหยังเลขสิออกป่าเพิ่นว่า ลองเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวหอมเอ้ย ข้าวหอมเอ้ย อืม ฝนบ่ได้ตกแต่ดนนะ บรรยากาศดีดี เอ้า น้องฟ้าเพิ่นว่าแล่นตากฝนอยู่ ฝนตกแฮงเติบเด้อนี่ สลอยแฮงอยากให้มันตกอยู่ บ้านสาวลอยน่ะตีตั้งแต่อั่นฝนบ่ตก ไฟดับโลดเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ดับแล้วก็เพื่อสิมาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นได้ดับแล้วก็ เดี๋ยวสาวลอยสิให้เบิ่งบรรยากาศข้างหน้า ตกแฮงเติบคือสิกุ้มหลายมื้ออยู่บ่ได้หดทาง ดีแต่สาวลอยบ่หดมื้อเช้านี้ ทางนั้นฝนตกคือกันบ่ บ้านสาวลอยฝนตกเด้ออากาศดีดีมื้อนี้ กกดอกไม้ก็คือสิงามบัดนี้ฝนตก อากาศชุ่มเย็น มื้อนี้สาวลอยก็สิบ่ได้ออกนาฝนตก ບັນຍາກາດດີດີ ຝົນຕົກແບບນີ້ ນອນຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມຟັງເພງ ເຂົ້າກັນຄັກ ຫຼືວ່າ ຫຼືວ່າກິນຊີ້ນດາດເนาะ เข้ากัน หอมฮะเข้าในเฮือนไหมลูก เปียกไหน สลอยอันส่งถามบ่น้อยว่าทางหน้าฝนตกบ่เพิ่นว่าอันทางหน้าครึ้มฝนบ่ตก อากาศครึ้มๆแต่บ้านสลอยฝนตกเด้ออืมบรรยากาศดีหลายฝนตกแฮงแฮงน้ำใส่คาจนยอด ไฟก็ยังบ่มาอยู่บ่ได้เพิ่นลืมอันสายสากเพิ่นซื้อสายสากสลอยเมื่อ เพิ่นโอนเงินมาให้แต่กี้สลอยก็บ่อยากเอา พอดีเพิ่นว่าสายสากเพิ่นก็ตาย เพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ให้สลอยซื้อใหม่ โอ้ยฝนตกแฮงได้ยินแต่เสียงสังกะสี เข้าไปในเรือนมามาเด้อลูกเข้าในเรือนเด้อมันก็อาบน้ำแล้วสลอยว่าสิอั่นรีดผมแล้วสิออกนาไฟก็ดับสลอยขึ้นมาทางเทิงเรือน อยู่เทิงเรือนฝนตกบรรยากาศดีดีตกค่ำบักม่วงสลอย
น้ำขาวเออไม่ใช่นะ
สลอยขึ้นมาอยู่เทิงเรือนกำลังอั่นสลอยซื้อสาดยางมื้อเช้านี่สิมาปูอยู่เทิงเรือนสาดน้ำมันน่ะนะเพราะว่าเวลาถูมันมันจั่งถูง่าย แล้วก็สิพากันอั่นเช็ดอั่นประตูกับแม่ เพราะว่ามันขี้ฝุ่นฝนตกก็เลยว่าเช็ดปูสาดยาง
ค่ะอะไรหรือนั่ง
น้องฟ้าแล่นเล่นน้ำอยู่แถวเดินนะฝนผัดฝนตกใหม่เดี๋ยวนี้นะอืมบรรยากาศดีดีบ่ได้สัมผัสกับอันบรรยากาศฝนตกแบบแต่โดนเลยเนาะแม่เนาะวันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างอู้ยไฟก็ดับมืดจึ๊กคืออยู่ดีแต่บ่ตกเด้อฝน นางข้าวหอมก็ขึ้นมา ขึ้นมายัง <laughs> ใส่เอกหัวเองยิ้มเองอยู่ผู้เดียว บรรยากาศนั่นคักๆนอนตุ่มผ้าห่มฟังเพลง บรรยากาศตอนนี้ เหมาะแก่การกินอันหมูกระทะโอ๊ยเว้าแล้วก็อดซะก่อนช่วงนี้ น้ำหนักขึ้น กระเพาะก็ขึ้น อื้อมีแต่แนวสมประกอบบ่ได้ไปบุญซ้ำตะกี้สะลอยสิไปบุญมื้อนี้ฝนก็ตก ไฟก็ดับ ย้านตกเบิดมื้ออยู่พู้น้ำจนอ่างทางเดี๋ยวสะลอยสิให้เบิ่งอันนี้สิเป็นมุมสูงหน้าบ้านสะลอยฝนตกน้ำจนอ่างทางพู้นไหลหลวดๆอยู่ฝนตกคักตกแน่รินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ มีแรงแหน่สะลอยสิบ่ได้หดทางหลายมื้อรถใหญ่ก็มาบ่บ่ได้ขาด รถใหญ่ก็คันฝนตกอันนี้ก็แม่นสิค่อยให้เราเด้พี่น้องเอ้ยทางเปื้อนๆแล้วก็เหยียบอ้าอ้าใส่เขาบ่ได้ค่อยฟ้อนให้หอมเจ้าขึ้นมายังลูกฮะสลอยซื้อสาดน้ำมันมามื้อเช้านี้ว่าสิปู ว่าสิปูให้มันอันนี้แม่สลอยกำลังถูอยู่สลอยก็สิไปหาแพรมาถูเพราะมันขี้ฝุ่นหลายทางเรือนก็สิมีแต่อัน
แค่ถู
เก็บเครื่องเก็บของเป็นผ้าห่มเป็นถ้วยเป็นบ่วงทางเทิงก็สิเก็บเครื่องไว้
โอ้ยเลาะอยู่น้ำมุกนะก็ฮอนมือ
อากาศดีคัก สาวหลอยก็สิไปอัน หาอัน เช็ดอันหน้าต่างกับแม่ก่อนเพราะว่าฝุ่นมันหลายมื้อนี้อันฝนตกก็เลยว่าบรรยากาศดี เราอันเฮ็ดเวียกมันก็สิบ่ร้อนหลาย พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวหลอยเด้อไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี